หลายคนครับเวลาเลือกซื้อเมนบอร์ด AMD เนี่ยตัวอักษรที่อยู่หน้าเมนบอร์ดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น A B หรือ X เนี่ยมันคืออะไรครับ วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกความจริงหรือความหมายของตัวเมนบอร์ดว่าจะเป็น A Series B Series หรือ X Series ครับมันเหมาะกับใครและมันตอบโจทย์กับการใช้งานแบบไหนในรายการ Around ครับ ไขความลับสินค้าไอทีในชีวิตประจำวันบางคนอาจจะยังไม่รู้ แต่วันนี้คุณได้รู้แน่นอนครับ เริ่มกันที่ซีรีส์แรกครับ นั่นก็คือ A Series นั่นเองครับ หลายคนอาจจะคุ้นหูนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เอ สามสองศูนย์ เอ ห้าสองศูนย์ หรือ เอ หกสองศูนย์ ครับผมในปัจจุบันแล้วนะครับก็รองรับ Socket AM5 แล้วนั่นเองครับผมจุดเด่นเลยก็คือครับผมราคาค่อนข้างถูกมากที่สุดเลย สามารถประกอบง่ายและจัดสเปคได้ง่ายมากที่สุดนั่นเองครับและเหมาะกับใช้งานอะไรนะครับก็เหมาะกับการทำงานเอกสารทั่วไป เรียนออนไลน์ประชุมออนไลน์หรือเล่นเกมออนไลน์แบบเบาๆนั่นเองครับผมส่วนฟีเจอร์ครับค่อนข้างจำกัดครับถึงแม้จะ overclock ได้ครับผมแต่ได้แค่ overclock RAM เท่านั้นเองครับนั่นก็คือ AMD Expo นั่นเองครับพูดง่ายๆครับสำหรับใครเนี่ยที่ต้องการคอมประกอบหรือประกอบคอมเองในชีวิตประจำวันใช้แบบเบาๆครับก็บอร์ด A Series ได้เลยครับผมเพราะว่ามันตอบโจทย์การใช้งานของคุณแน่นอนครับต่อมาแล้วครับผมนั่นก็คือบอร์ด B Series นั่นเองครับหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นว่า B ห้า ศูนย์ B หกห้าศูนย์ ครับผมปัจจุบันครับเขาก็รองรับ Socket AM5 แล้วนั่นเองครับซึ่งจุดเด่นของ B Series นะครับต้องบอกว่ามันคุ้มค่าที่สุดเลย สามารถใช้งานได้แทบจะทุกแบบเลย แต่อาจจะไม่ได้สุดถึงขั้น Extreme ครับเพราะว่าตัวนี้ฮะมันรับจบแทบทุกอย่างจริง ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมทำงานแบบจริงจังขึ้นนะฮะตัวนี้ครับราคาไม่แรงมากครับผมแต่ว่าใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเลย และที่สำคัญเนี่ยในยุคนี้ครับผมเขารองรับ พี ซี ไอ Gen สี่ Gen ห้า และรองรับ แรม ดี ดี อาร์ ห้า แล้วด้วยนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ต้องการความแรงในการเล่นเกมทำงานครับบอร์ด B Series เนี่ยตอบโจทย์คุณแน่นอนครับและสุดท้ายครับสำหรับใครที่ต้องการแบบเต็มกราฟเลยนั่นก็คือ X Series นั่นเองครับอย่างชื่อฮะที่เราเคยได้ยินกันมาคือ X หกเจ็ดศูนย์ X แปดเจ็ดศูนย์ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ฮะมันเต็มกราฟทุก performance เลยจริงๆครับผมซึ่งมันเหมาะกับใครครับเหมาะกับการใช้งานแบบเกม creator ที่ต้องการ stream แบบแทบจะทุกวันครับหรือทำงานแบบ workstation นะครับผมตัดต่อวิดีโอ ทรี ดี หรือว่าต้องการขึ้นโครง ทรี ดี แบบเต็ม performance ครับผมบอร์ดตัวนี้ครับต้องบอกเลยว่ามันตอบโจทย์ทุกอย่างจริงๆฮะที่สำคัญเนี่ยมันสามารถรองรับ overclock แบบเต็มทุกรูปแบบครับผมจ่ายไฟได้แบบเสถียรด้วยนะฮะและที่สำคัญรองรับ พี ซี ไอ Gen ห้า แบบชิวๆเลยนะครับผมและต่อการ์ดจอแบบจ่ายไฟแบบเต็ม performance หรือจะเป็น เอส เอส ดี เนี่ยก็จ่ายไฟแบบเต็ม performance เหมือนกันด้วยนะครับและในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเมนบอร์ดแทบจะทุกรุ่นนะครับผมในขั้น High End เนี่ยเขาก็จะมี Wi-Fi เจ็ด เข้ามาด้วยฮะสามารถต่อ Wi-Fi ได้เลยไม่ต้องต่อ LAN ก็ได้ครับถ้าพูดถึง X Series นะครับรุ่นที่อยากหยิบมาเป็นตัวอย่างเลยนั่นคือ MSI MAG X แปดเจ็ดศูนย์ Tomahawk WiFi ตัวนี้ครับผมมาพร้อมชิปเซตฮะที่ต้องบอกเลยว่ารองรับ AMD AM ห้า นั่นเองครับซึ่งมันรองรับ AMD Ryzen เจ็ดพัน Series จนถึง เก้าพัน Series เลยก็ได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นการรองรับ RAM ดี ดี อาร์ ห้า ความเร็วบัสสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ แปดพัน บวกบวกครับผมรองรับ พี ซี ไอ Gen ห้า ครับทั้งการ์ดจอและ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้ครับผมรองรับแทบได้ทุกอย่าง และที่สำคัญครับเครือข่ายเนี่ยเขาก็จัดเต็มครับรองรับ Wi-Fi เจ็ด ครับผมต่อบลูทูธได้ ห้า จุดสี่ นะและที่สำคัญนะต่อแลนได้แบบ ห้า กิกะบิต per sec บวกความล้ำสมัยรองรับอนาคตแบบยาวๆเลยสำหรับ AMD นั่นเองฮะสรุปสั้นๆเลยครับสำหรับ สาม ซีรีส์เนี่ย A เนี่ยย่อมาจาก Affordable ครับผมใช้ทำงานทั่วไปในชีวิตประจำวัน B เนี่ยย่อมาจาก Balance ครับคุ้มค่าใช้เล่นเกมส่วนใหญ่เลย X เนี่ยย่อมาจาก Extreme ครับสำหรับใครที่ต้องการท็อปสุดฟีเจอร์ครบและใช้งานแบบเต็ม performance ครับ X Series ฮะแล้วคุณล่ะครับ คุณจะเลือกแบบไหน ถ้าคุณอยากประกอบคอมไม่ว่าจะเป็น A Series B Series หรือ X ครับผม ซึ่งมาตอบโจทย์กับใครฮะอยู่ที่คุณเลือกครับ ส่วนผมเลือก Advice ครับผม